สวัสดีค่ะฝนเองนะคะ วันนี้ฝนมีผลิตภัณฑ์นะคะ ดีๆตัวหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะคะ นั่นก็คือครีมกันแดดสำหรับผิวหน้านั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ วันนี้ฝนอยู่กับกระปุกใหญ่บิ๊กบึ้มแบบนี้นะคะ คืออะไรให้ดูใกล้ๆนะ ตัวนี้นะคะ Brightening Silky Touch ยู วี Sun Protector Mousse เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะคะ เป็นครีมกันแดดเนื้อมูสนั่นเองนะคะ ซึ่งบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนไม่มันวาวนะคะ และก็ไม่ทิ้งคราบขาวไว้ด้วยนะ และด้วยที่มันกันแดดนะคะ ถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเนี่ย จึงสามารถป้องกันรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะคะ ดังนั้นจะช่วยยับยั้งการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวหน้าของเรานะคะ ก็คือปัญหาต่างๆที่เกิดจากแสงแดดนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ ส่วนสุดนี้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็จะหมดไปนั่นเองนะคะ เพียงแค่ใช้ครีมกันแดดตัวนี้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยยังไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวด้วย เพราะฉะนั้นแม้ผิวที่แพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าฝนเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก ถ้าใช้ตัวไหนแล้วแบบว่ามีสารเคมีหรือสารอันตรายใดๆเนี่ยหน้าฝนจะแบบผดผื่นขึ้นคันเลย แต่ว่าตัวนี้นะคะทาแล้วฝนไม่แพ้นะคะ ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแล้วก็แม้ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเวลาเราทาแล้วเนี่ยจะบอกว่าคือทาตัวแล้วผิวเราเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็สบายผิวมากๆเลย มันจะไม่เป็นเหมือนครีมกันแดดแบบสมัยก่อนที่ทาแล้วแบบผิวหน้าเราจะเยิ้มนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใครใครที่กำลังตามหาครีมกันแดดดีๆอยู่นะคะ ฝนขอแนะนำเลยนะคะ จากแบรนด์นี้เลยยี่ห้อนี้เลยนะคะ เพราะว่าทาแล้วเนี่ยลืมทาครีมกันแดดแบบเก่าๆไปได้เลยที่ทาแล้วหน้าเราจะเยิ้มนะคะ เพราะเราทาตัวนี้แล้วเนี่ยหน้าเราเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็สบายผิวมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังตามหาครีมกันแดดดีๆอยู่นะคะ ฝนขอแนะนำเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยฝนทาแล้วบอกเลยว่าผิวหน้าเราเนี่ยสดชื่นมากๆแล้วก็สบายผิวสุดๆเลยนะคะ หน้าเราจะไม่เยิ้มแบบครีมกันแดดเก่าๆต่อไปนะ นี่เลยนะคะ ใครที่ไม่อยากหน้าเยิ้มแบบสมัยก่อนแบบใช้ครีมกันแดดแบบเก่าๆแล้วหน้าเยิ้มนะคะ ฝนขอแนะนำนี่เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆกันอีกครั้งนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ Brightening Silky Touch ยู วี Sun Protector Mousse เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผิวเลยนะคะ ที่ไม่ได้ช่วยแค่ปัญหาผิวของคุณเท่านั้นนะคะ ยังสามารถนำธุรกิจของคุณเนี่ยไปสู่แนวหน้าได้ด้วยนะคะ นี่เลย และนี่นะคะ ฝนจะมาทาให้ดูเลยนะคะว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะ นี่เลยนะคะ ควักมาให้ดูแบบเยอะๆเลยนะ ครีมกันแดดเห็นไหมนะคะ มันจะเป็นเนื้อมูสนะคะ เป็นแบบนี้เลยเห็นไหม ทาให้ดูข้างหนึ่งเลยนะ นี่ เกลี่ยง่ายมากเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็เวลาทาไปเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นผิวสบายผิวมากๆเลย นี่นะคะ ให้เปรียบเทียบให้ดูกัน ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ฝั่งนี้คือทาแล้วนะ กับอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ทานะคะ นี่เลย จะเห็นว่ามันเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็แบบเรียบเนียนนะคะ สีผิวของเราเนี่ยจะสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ นี่เลยนะคะ ฝนขอแนะนำนี่เลยใช้ดีสุดๆเลยค่ะ บริษัท Barami Laboratories นะคะ มีคำแนะนำดีๆ ให้กับผู้ที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจความสวยความงามอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี จะปรึกษาใครดี จะใช้อะไรยังไงดีนะคะ ฝนขอแนะนำเลย ให้ไปปรึกษากับบริษัท Barami Laboratories นะคะ เพราะว่าเขามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ คอยตอบคำถามทุกคำถามเลยนะคะ แล้วก็ตอบได้ชัดเจนมากๆเลย ใครที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ อย่ารอช้านะคะ เข้าไปได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 นี้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท Barami lab ดอท คอม นะคะ B A R A M I L A B นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่าบารมีเลย มันจะขึ้นเป็นเว็บไซต์แรกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เว็บไซต์นี้ ใครที่อยากมีแบรนด์ของตัวเอง หรืออยากมีธุรกิจของตัวเองนะคะ รีบเลยนะคะ แล้วไปปรึกษาบริษัท Barami Laboratories ได้เลยค่ะ